สวัสดีครับ เช็กดวงยืนหนึ่งกับผมคฑาชินบัญชร วันนี้วันอังคารที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น สิบสอง ค่ำเดือนยี่ เดือนสอง วันระกาไม่ถูกกับเถาะ และยังเป็นวันอธิบดีด้วยนะครับ วันนี้เหมาะสำหรับการทำงานมงคลครับ เวลาดีนั่นก็คือ เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาครับ ทิศมงคลรับพลังบวกดีๆในช่วงวันนี้คือทิศตะวันตก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศมงคลครับ สีมงคลสำหรับวันนี้คือ สีชมพู สีเหลือง สีส้ม และสีม่วงครับ สีชมพูเป็นสีของบริวาร ความรัก ความสัมพันธ์ที่ดีครับ สีเหลือง สีส้ม เป็นสีแห่งโชคลาภ การเงินที่ดี และมีคนเมตตา สีม่วงมีความหมายถึงอำนาจบารมี หน้าที่การงานก้าวหน้า สัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวไทยรับพลังบวกกันที่นคราธานี อุดรธานี หนองคาย และบึงกาฬนะครับ ไปรับพลังจากพญานาคราช ซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ในตำนานที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยแลนด์ที่ถ้ำนาคา ปู่อือลือเกาะดอนโพ และที่คำชะโนดจังหวัดอุดรธานี รวมไปถึงเชื่อกันว่าเป็นสะดือของแม่น้ำโขง นั่นก็คือที่วัดอาหง และไปรับพลังบวกดีๆ จากเจ้าแห่งขุมทรัพย์ ชี้ตรงไหนรวยตรงนั้นเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี อยู่ตรงนี้ อยู่ที่นี่ นั่นคือองค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดป่าภูก้อน จังหวัดอุดรธานี และองค์ท้าวเวสสุวรรณที่อยู่บริเวณศาลหลักเมือง ทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุดรธานีครับ ขอพรพญานาคและพญายักษ์ แล้วจะหลงรักนคราธานี อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬครับ พบกับเช็กดวงยืนหนึ่งและผมคฑาชิน บัญชรได้ใหม่ใน Good Morning Thailand ข่าวเช้า หกโมงสิบห้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้สวัสดีครับสนับสนุนรายการเช็กดวงยืนหนึ่งโดย Air Asia เพราะเราใส่ใจทุกรายละเอียด